อาชีพของปาร์ค ฮยอนซอน ภรรยาเก่าเกาหลีของอ้วนรังสิตค่ะ ไม่ได้เป็นแค่นางแบบเผยอาชีพเก่าของปาร์ค ฮยอนซอน ภรรยาเกาหลีของหนุ่มอ้วน มาดามอสังหาริมทรัพย์กันเลย ตัดสินใจอยู่กับภรรยาและลูกที่เกาหลีได้สักพักค่ะ สำหรับหนุ่มอ้วนรังสิต หนุ่มอ้วนเองเนี่ยไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ ยังคงทำยูทูบเบอร์ทำคลิปอัปเดตชีวิตประจำวันให้ติดตามกัน หนุ่มอ้วนเองก็พาไปชมแบบทัวร์บ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตามคำขอค่ะ ซึ่งบ้านครอบครัวของมะม่วงเป็นตึกที่เปิดให้คนเช่าด้วย แม้พื้นที่จะไม่ได้ใหญ่โตอลังการ แต่ก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเองเนี่ยทางด้านของสาวมะม่วงนั้นนะคะ ก็เผยคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่จัดการเองทั้งหมดนะ ตั้งแต่ปูพื้นเลยไปถึงการจัดสวน ปลูกผักปลูกดอกไม้ ดูแล้วสดชื่นสบายตา รอบๆเองเนี่ยก็แบบว่าอำนวยความสะดวกอย่างมากมายเลย มีทั้งร้านอาหาร ร้านตัดผม โรงเรียนสอนอังกฤษ และสวนสาธารณะอีกด้วย ทางด้านของอ้วนเองนะคะ รู้สึกว่าหลังจากที่แต่งกับปาร์ค ฮยอนซอนเนี่ย ยอมรับว่ายังไม่ชินกับการเป็นลูกเขยเกาหลีนะ แต่ก็ไม่ว่าจะแต่งหรือไม่แต่งก็ยังรักกันเหมือนเดิม ฝ่ายหญิงเองบอกว่าไม่เอาสินสอดสักบาท โดยตามธรรมเนียมเกาหลีแล้วการทำงานที่เกาหลีกับไทยค่อนข้างต่างกัน จริงๆเขาไม่เคยรับเงินเลยครับ ผมจะพาเขาไปเที่ยว เลี้ยงข้าว ตอนที่เขาเคยรับเงินครั้งหนึ่งก็คือ ตอนที่เขาเป็นช่างสักคิ้ว เขาก็เลยเอาเงินไปเลี้ยงผมหมดเลย ก็มีแค่ตอนนั้นแหละครับ ที่เขามีรายได้ ตอนที่บอกว่ามีงานด้วยกันเขาว่ายังไงครับ คือจริงๆเคยไปถ่ายโฆษณามาครั้งหนึ่งแล้ว ผมก็เหมือนไปเป็นผู้จัดการดารา ดูแลเรื่องค่าตัวด้วย แต่เราเนี่ยเก็บไว้นะ เรื่องค่าตัวไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น บางทีก็อยากให้เขาได้ออกไปเปิดหูเปิดตา ทำโน่นทำนี่บ้าง ก็ได้รู้ว่าประเทศไทยเป็นยังไง อยากให้หลายๆที่แบบให้ไปดูหลายๆที่ คือไม่ได้ตังค์โอเคไหม แหมก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ที่ทางด้านของหนุ่มอ้วนเองเนี่ยออกมาเปิดเผยค่ะ